สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ หลักธรรมที่ทำให้มนุษย์ สัมพันธ์ยั่งยืนทำแห่งความสำเร็จในการทำงานมี4ประการคือ ฉันทะได้แก่ความพึงพอใจในสิ่งที่ทำอยู่ บุคคลควรรักงาน รักเพื่อนร่วมงาน รักหมู่คณะและสถาบัน เมื่อบุคคลมีความพอใจ มีความรักในสิ่งที่ตนทำ สิ่งต่างๆที่ตนแสดงพฤติกรรมออกมาก็จะดีด้วย มนุษย์ควรให้ความรักแก่กัน ตั้งแต่รักกันภายในครอบครัว รักกันในกลุ่มงานและสังคม วิริยะได้แก่ ความเพียรพยายาม การมีความขยัน อดทน มีมานะบากบั่น จนประสบผลสำเร็จ ดังสุภาษิตที่ว่า มีความพยายามที่ไหน ที่นั่นย่อมประสบความสำเร็จ เช่น ต้องการเรียนเก่ง นักศึกษาก็ต้องหมั่นท่องอ่าน ทำรายงาน นำแบบฝึกหัด รับผิดชอบต่อการเรียน มีวินัย ความพยายามจะทำให้นักศึกษาสอบได้ดี จิตตะได้แก่ความตั้งใจ การฝักใฝ่อย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการทำงาน เอาใจใส่ต่องานที่ทำ มีความตั้งใจว่าจะทำทุกอย่างให้ดี ทำให้ได้ มีเจตนาแน่วแน่ทุกอย่างย่อมสำเร็จ วิมังสาได้แก่ ความสุขุมรอบคอบ พินิจพิจารณา สิ่งที่ทำด้วยปัญญา มีการตรวจตราอยู่สม่ำเสมอ เหมือนที่กล่าวว่า มีความฉลาดอย่าขาดเฉลียว หมายถึงการทำงานใดๆ ให้รอบคอบ มีความละเอียดละออในงานที่เราได้กระทำ หลักธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจของผู้อื่น ผูกไมตรีเอื้อเฟื้อเกื้อกูล หรือเป็นหลักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันมีอยู่4ประการได้แก่ ทานคือการให้ การเสียสละ หรือการเอื้อเฟื้อแบ่งปันของตนเองให้แก่บุคคลอื่น ไม่ตระหนี่ทีเหนียว ไม่เป็นคนเห็นแก่ได้ฝ่ายเดียว คุณธรรมข้อนี้จะช่วยให้ไม่เป็นคนละโมบ ไม่เห็นแก่ตัว เราควรคำนึงอยู่เสมอว่า ทรัพย์สิ่งของที่เราหามาได้มิใช่จีรังยั่งยืน เมื่อเราสิ้นชีวิตไปแล้ว ก็ไม่สามารถจะนำติดตัวเอาไปได้ ปิยวาจาคือการพูดด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน พูดด้วยความจริงใจ ไม่พูดหยาบคายก้าวร้าว พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เหมาะสำหรับกาลเทศะ พระพุทธเจ้าทรงให้ความสำคัญกับการพูดเป็นอย่างยิ่ง เพราะการพูดเป็นบันไดขั้นแรกที่จะสร้างมนุษยสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้น วิธีการที่จะพูดให้เป็นปิยวาจานั้น จะต้องพูดโดยยึดถือหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ เว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการพูดส่อเสียด เว้นจากการพูดคำหยาบ เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ อัตตถจริยา คือการสงเคราะห์ทุกชนิดหรือการประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น สมานัตตาคือการเป็นผู้มีความสม่ำเสมอ หรือมีความประพฤติเสมอต้นเสมอปลาย คุณธรรมข้อนี้จะช่วยให้เราเป็นคนมีจิตใจหนักแน่นไม่โรเร รวมทั้งยังเป็นการสร้างความนิยมและไว้วางใจให้แก่ผู้อื่นอีกด้วย พรหมวิหารสี่เป็นหลักธรรมประจำใจ เพื่อให้ตนดำรงชีวิตได้อย่างประเสริฐและบริสุทธิ์ ประกอบด้วยหลักปฏิบัติ4ประการคือ ทาน การให้แบ่งปันสิ่งของตนเองแก่ผู้อื่น ปิยวาจา การเจรจาด้วยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน อัตถจริยา คือการประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น สมานัตตา ความเป็นผู้มีตนสม่ำเสมอ วางตนเหมาะสม ไม่ถือตัว ไม่ดูหมิ่นดูแคลนกัน คุณสมบัติของผู้ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตทางโลก ได้แก่สัจจะหมายถึงความซื่อตรงจริงใจ พูดจริงทำจริง ผู้ที่มีสัจจะนั้นจะเป็นหลักประกันแห่งเกียรติคุณ มีคนเชื่อถือ และเป็นที่ไว้ใจของทุกคน ทมะหมายถึงการฝึกตนเอง ควบคุมจิตใจได้ด้วยให้ปัญญา จะทำให้ชีวิตก้าวหน้าประสบความสำเร็จ ทำอะไรเกิดความผิดพลาดน้อย ขันติความอดทนอดกลั้น มีหลายประการ เช่นความอดทนต่อความยากลำบาก ความอดทนต่อความเจ็บปวด ความอดทนต่อความโกรธ ความผูกพยาบาท ความอดทนต่ออำนาจกิเลสเป็นต้น ผู้ที่มีขันตินั้นจะเป็นเครื่องประกันฐานะทางสังคมได้อย่างดี และจะเป็นผู้ที่มีความอดทน ไม่เกิดความท้อแท้โดยง่าย จาคะหมายถึงความเสียสละ ความแบ่งปันการมีน้ำใจ เสียสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม ผู้ที่มีจาคะนั้นจะเกิดความสัมพันธ์อันดีในสังคมได้ หลักสำคัญในชีวิตอีกประการหนึ่งนั่นก็คือกัลยาณมิตตา หมายถึงเพื่อนที่ดี ตามความหมายทั่วไปเท่านั้น แต่เป็นผู้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรม มีความตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ทำหน้าที่ของชาวพุทธที่ดี เพื่อยังประโยชน์ให้ถึงพร้อม ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น ผู้สั่งสอนแนะนำ ชักนำไปในทางที่ถูกต้อง มีคุณสมบัติของกัลยาณมิตร7ประการได้แก่ น่ารัก น่าเคารพ น่าเทิดทูน ฉลาดพูด แนะนำตักเตือน อดทนต่อถ้อยคำ แถลงเรื่องที่ลึกล้ำได้ หิริโอตปะ หิริคือความละอายต่อบาป เป็นความรู้สึกรังเกียจ ไม่อยากทำบาป เห็นบาปเป็นของสกปรก จะทำให้ใจของเราเศร้าหมอง จึงไม่ยอมทำบาป โอตปะคือความเกรงกลัวต่อบาป ขันติโสรจะ ขันติแปลว่าความอดทนหมายถึงความสามารถที่จะทนต่อความลำบาก มีจิตใจเข้มแข็งที่จะทำความดี และสามารถควบคุมตนเองได้ โสรจะหมายถึงความสงบเงียบ ความมีอัธยาศัยงดงาม ความประณีตความเรียบร้อย รวมถึงความไม่หรูหรา ขันติโสรจะเป็นธรรมสองข้อที่ไปด้วยกัน เมื่อแปลจะได้ความหมาย ธรรมอันทำให้งาม ธรรมที่ทำให้คนเป็นสัปปบุรุษหรือเป็นคนดีมี7ประการคือ 1. ธรรมัญญุตาการรู้จักเหตุ คือการรู้จักวิเคราะห์สาเหตุของสถานการณ์ และความเป็นไปของชีวิต หรือรู้จักหลักความคิด จะคิดจะทำอะไรก็มีหลัก รู้ว่าเมื่อกระทำสิ่งนี้จะได้ผลตอบแทนเป็นความสุข แต่ถ้ากระทำสิ่งอย่างหนึ่ง จะให้ผลเป็นความทุกข์ เช่น ถ้าหมั่นศึกษาเล่าเรียน ก็จะได้รับความรู้ ความเข้าใจวิชาการต่างๆ เมื่อถึงเวลาสอบก็จะสามารถสอบได้คะแนนดีเป็นต้น 2. อัฏฐทัตยุตา การรู้จักผลหมายถึง เมื่อมีเหตุก็ย่อมมีผล เมื่อมีปัญหาอันใดเกิดขึ้น เราจะต้องใช้หลักเหตุผลมาพิจารณาปัญหาเหล่านั้น เพราะผลเกิดจากเหตุเสมอ การรู้จักเปรียบเทียบเหตุและผล จะทำให้เราเป็นคนใจกว้าง ยอมรับฟังเหตุผลของผู้อื่น อัตตัญญุตา การรู้จักตน ความเป็นผู้รู้จักตน คือรู้จักตนเองโดยฐานะ ภาวะ เพศ วัย ความรู้ความสามารถ และคุณธรรมอื่นๆ มีศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา เป็นต้น แล้วประพฤติตนให้เหมาะสมแก่ภาวะของตน และเมื่อรู้ว่าบกพร่องในเรื่องใด ก็ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น มัตตัญญุตา การรู้จักประมาณหมายถึง ความพอดี ความพอเหมาะพอควร การรู้จักประมาณ คือการรู้จักทำทุกสิ่งทุกอย่างหรือดำเนินชีวิตให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมเป็นต้น การรู้จักประมาณนี้เป็นทางสายกลาง ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้บุคคลต่างๆ ได้ประพฤติปฏิบัติมา กาลัญญุตา การรู้จักกาลหมายถึง การรู้จักเวลาที่เหมาะสมในการทำกิจกรรมต่างๆ และรู้จักปฏิบัติตนให้ถูกกับกาลเทศะกล่าวคือ รู้ว่าในเวลาเช่นไรควรทำอะไร การรู้จักกาลเวลาจะทำให้ไม่ดำรงอยู่ในความประมาท ไม่ทำให้เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ ปริสัตยุตา การรู้จักชุมชน คือการรู้จักหมู่คณะ หรือกลุ่มชนว่าดีหรือไม่ดี ควรคบหาสมาคม ควรเข้าไปอยู่เป็นพวกหรือไม่ เมื่ออยู่ในชุมชนหรือที่ประชุมนั้นๆ ควรวางตัวอย่างไร ควรทำอะไร ควรพูดอย่างไร เช่น เมื่อเข้าหาผู้ใหญ่ควรแสดงอาการนอบน้อม มีสัมมาคารวะ เมื่อเข้าวัดควรสำรวมกายวาจาใจ ไม่แสดงอาการคึกคะนองเป็นต้น ความเป็นผู้รู้จักบริษัท คือรู้จักชุมชนและสังคม รู้กิริยาที่จะพึงประพฤติและประพฤติตน ให้เหมาะสมต่อชุมชนและสังคมนั้นๆ และบุคคลปรโรปรัชญุตาคือ การเป็นผู้รู้เลือกคน หลักแห่งความสามัคคีประกอบด้วยเมตตามโนกรรมหมายถึงการคิดดีการมองกันในแง่ดีมีความหวังดีและปรารถนาดีต่อกันรักและเมตตาต่อกันคิดแต่ในสิ่งที่สร้างสรรค์ต่อกันไม่อิจฉาริษยาไม่คิดอคติไม่พยาบาทไม่โกรธแค้นเคืองกันรู้จักให้โอกาสและให้อภัยต่อกันและกันอยู่เสมอ เมตตาวจีกรรมหมายถึงการพูดแต่สิ่งที่ดีงามพูดกันด้วยความรักความปรารถนาดีรู้จักการพูดให้กำลังใจกันและกัน ในยามที่มีใครต้องพบกับความสุขความผิดหวังหรือความเศร้าหมองต่างๆโดยที่ไม่พูดจาซ้ำเติมกันในยามที่มีใครต้องหกล้มไม่นินทาว่าร้ายทั้งต่อหน้าและลับหลังพูดแนะนำในสิ่งที่ดีและมีประโยชน์พูดอย่างใดก็ทำอย่างนั้นไม่โกหกมดเท็จ เมตตากายกรรมหมายถึงการทำความดีต่อกันสนับสนุนช่วยเหลือกันทางด้านกำลังกายมีความอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักสัมมาคารวะไม่เบียดเบียนหรือรังแกกันไม่ทำร้ายกันให้ได้รับความทุกขเวทนาทำแต่ในสิ่งที่ถูกต้องต่อกันอยู่เสมอ สาธารณโภคีหมายถึงการรู้จักแบ่งปันผลประโยชน์กันด้วยความยุติธรรมช่วยเหลือกันไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนไม่เอารัดเอาเปรียบและมีความเสมอภาคต่อกันเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันอยู่เสมอ ศีลสามัญญตาหมายถึงการปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับหรือวินัยต่างๆอย่างเดียวกันเคารพในสิทธิเสรีภาพของบุคคลไม่ก้าวก่ายหน้าที่กันไม่อ้างอำนาจบาตรใหญ่ไม่ถืออภิสิทธิ์ใดๆทั้งปวง ทิฏฐิสามัญญตาหมายถึงมีความคิดเห็นเป็นอย่างเดียวกันคิดในสิ่งที่ตรงกันปรับมุมมองให้ตรงกันรู้จักแสวงหาจุดร่วมและสงวนไว้ซึ่งจุดต่างของกันและกันไม่ยึดถือความคิดของตนเป็นใหญ่รู้จักยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอยู่เสมอ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ หลักธรรมที่ทำให้เราสามารถที่จะประคองจิตของตนเองในการฝึกฝนได้อย่างไม่เห็นแก่ตัวรู้จักเขารู้จักเราได้อย่างดีเยี่ยมถ้าเรามีหลักธรรมประจำใจที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้เหล่านี้ก็จะทำให้มนุษย์มีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนต่อกันและกันมากยิ่งขึ้นประการสำคัญก็คือเวลาเราไปอยู่กับกลุ่มของบัณฑิตทั้งหลายเรามักนำเรื่องราวของเราที่ไม่สบายใจไปปะปนกับการขอความช่วยเหลือเมื่อบัณฑิตชวนให้คำชี้แนะเรามักจะมีความโกรธนำมาก่อน กว่าสติและปัญญาของตัวเราเองจึงทำให้เรามีความโศกในจิตใจอย่างไม่รู้จักจบสิ้นขอทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัวแม่ครูน้อยประตูธรรม5หนเหนือครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทางจิตครูผู้เรียกคืนญาณบารมีให้ผู้คนได้พบเจอเทวดาประจำตัวมากกว่า700ชีวิตเจริญสุขเจริญธรรมมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นในทุกๆคนค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Đại.